สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อการเลือกซื้ออาหารเรื่องอาหารแห้งต่างๆนะคะ อาหารแห้งนะคะก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการ อบหรือการตากให้แห้งนะคะ และเป็นอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ วันนี้นะคะอาหารแห้งอย่างแรกที่เราจะมาพูดกันนะคะนั่นคือแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวโพดต่างๆนะคะ ในการเลือกซื้อนะคะ เราควรเนื้อแป้งนะคะ ควรมีความสะอาดละเอียดนะคะ และไม่มีมอดและไม่มีกลิ่นเหม็นและก็อับชื้นค่ะ
กุ้งแห้งนะคะ ต้องเลือกกุ้งที่แห้งสนิท ไม่มีสี ไม่ชื้น ตัวแห้งกุ้งใสค่ะ แล้วก็มีน้ำหนัก
การเลือกซื้อหอมแดงนะคะ หัวเปลือกต้องเป็นสีแดง หัวไม่ฝ่อ ไม่นิ่ม หัวต้องแข็งค่ะ มีหัวเดียวหรือไม่แยกออก ไม่มีเชื้อราค่ะ
เทียมนะคะ เลือกที่เปลือกบาง แห้งสนิท กลีบแน่น แล้วก็บีบไม่บุบค่ะ
ถั่วนะคะ ถั่วที่แกะเปลือกแล้วก็จะมีถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสงนะคะ ถ้าเราจะเลือกถั่วนะคะ ควรเลือกถั่วที่มีสีสันสดใสนะคะ ถ้าถั่วมีสีคล้ำขุ่น แล้วก็มีมอดแมงนะคะ แปลว่าเก่าแล้วค่ะ ถ้าเราจะเลือกถั่วควรเลือกที่มีน้ำหนัก น้ำหนักเม็ดสมบูรณ์ค่ะ พริกนะคะ พริกเม็ดใหญ่สีต้องแดงดำนะคะ ถ้าเม็ดเล็กยาวแสดงว่าเผ็ดค่ะ
เทคนิคการเลือกซื้ออาหารแห้งนะคะ หนึ่ง ไม่ซื้ออาหารแห้งในปริมาณที่มากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้อาหารเกิดเชื้อราได้
สองนะคะ เราควรเลือกซื้ออาหารแห้งนะคะ ที่มีสีให้ใกล้เคียงกับสีธรรมชาติของอาหารชนิดนั้นๆมากที่สุดค่ะ
ข้อสามนะคะ เราไม่ควรซื้ออาหารแห้งที่มีกลิ่นค่ะ โดยควรเลือกอาหารแห้งที่มีสีสดใสนะคะ ไม่แตกหักค่ะ
ข้อสี่นะคะ ตรวจดูโภชนาการและวันหมดอายุค่ะ
อาหารแห้งนะคะ หนึ่ง เก็บไว้ในที่โปร่งมีอากาศถ่ายเทค่ะ สองนะคะ ควรเก็บไว้ในตู้เย็นเสมอค่ะ หากเป็นอาหารแห้งที่สามารถแช่เย็นได้ค่ะ